ร้อนแล้วเพื่อนใส่กระเทียมเจียวลงไปนะ
สำหรับนี่ก็คืออีกคลิปหนึ่ง ที่สอสุมาลีนะคะ ทำคลิปเกี่ยวกับการปรุงอาหารทำอาหารนะคะ แล้วไม่ได้นำออกอากาศเพราะว่าการบันทึกเทปไม่สมบูรณ์เพราะว่าพื้นที่จัดเก็บเต็มนะคะ
วันนี้ผัดขิง เราใช้เห็ดหูหนูแห้งนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องแช่น้ำนะคะ เห็ดหูหนูแห้งในเวลาผัดขิงแล้วมันจะกรอบนะเพื่อนๆนะ แต่ต้องแช่น้ำก่อนนะคะแช่
ที่เห็นนั้นก็คือ เอ่อเครื่องปรุงที่สรรสร้างความอร่อยนะคะ
มันลงไป
ส่วนเห็ดหูหนูนะคะ เมื่อเราแช่น้ำแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างที่เห็นนะคะ ช่วงนี้เราจะเจียวกระเทียมแล้วก็พอให้มันเหลืองนิดๆแล้วใส่ขิงลงไปนะคะ ผัดให้เหลืองหอมนะคะ แค่พอเหลืองหอมพอนะคะ เราถึงจะใส่หมูนะคะ
หมูเนี่ยเราจะหมักเมื่อกี้ลืมบอกว่ามันมีเกลือกับเอ่อ มันหมักกับเกลือกับน้ำมันหอยไว้นะเพื่อนๆนะเอาเพื่อนใส่ลงไปเลย ใส่หมูลงไปเลย เพื่อนต้องผัดขิงให้หอมก่อนนะถึงจะเอาหมูลงไปใส่นะ
ช่วงนี้ก็ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาล ใส่
อ่าตอนนี้
เต้าเจี้ยวได้เลยนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะคะ
ผัดให้ดำๆหน่อยนะ ตอนนี้ลมไม่พัดและเตาร้อนแล้วค่ะเพื่อนๆ อ๋อลืมน้ำส้มสายชู ใส่น้ำส้มสายชูลงไปด้วยค่ะ ให้เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆเผ็ดๆนะ ใส่เห็ดหูหนู ใส่หอมใหญ่ ใส่พริกลงไป ปรุงรสนะคะเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดมัน เปรี้ยวหวานมันเค็มเลยนะคะเพื่อนๆอย่าให้เปรี้ยวนำหน้านะแต่ก็คือหวานหวานเค็มเค็มมีเปรี้ยวด้วยและมีเผ็ดด้วยโอ้ครบครบรสครบรสเลยนะขิงขิงสมาลี
การทำคลิปปรุงอาหารอย่างที่บอกนะคะ คุณต้องมีความพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ คุณจะต้องพร้อมทั้งอุปกรณ์ทั้งเครื่องปรุงทั้งกล้องทั้งขาตั้งกล้อง คุณต้องพร้อมหมดทั้งไฟ ทั้งทุกอย่างเลยค่ะ มันถึงจะเนียบมากเลย แล้วก็พร้อมที่จะตัดต่อออกอากาศนะคะ อย่างคลิปหมูผัดขิงของสุมาลีนะคะ ไม่พร้อมออกอากาศเลยนะคะ ขาดตกบกพร่องไปหลายอย่าง เพราะว่าพื้นที่จัดเก็บเต็มบ้าง มือหนึ่งกด เอ่อ หน้า เอ่อ ถือกล้องมือหนึ่งก็จับตะหลิว ก็คั้นจะต้องระวังกระทะเคลื่อนด้วยนะคะ เลยไม่พร้อมออกอากาศเลยนะคะ ขาดตกบกพร่องไปหลายช็อตค่ะ แต่เมื่อตั้งใจผัดแล้วก็อยากจะภูมิใจนำเสนอนะคะ นำเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หมูผัดขิงสูตรโบราณของสุมาลีนะคะเพื่อนๆ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดหอมนะคะเพื่อน เปรี้ยวอย่าเยอะนะ หวานเค็มเปรี้ยว หอมกำลังดีเลยนะคะ เพื่อนๆมาเลยค่ะ มารับประทานกันเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สุมาลีในการทำคลิปที่มีประโยชน์ต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ
กรอบเลย ใส่น้ำส้มใส่พริกใส่น้ำตาลน้ำปลานะคะเพื่อน มีหวานมีเค็มมีเปรี้ยวนะคะ มาเลยค่ะเพื่อน ขอบคุณมากเลยนะคะเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับสุมาลีนะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ
เพื่อนๆคะเมื่อสักครู่นี้สุมาลีผัดจนเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ผัดจนเสร็จเลย ถึงตอนสำคัญลืม